สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหยาดพิรุณซื้อบ้านหลังแรกราคา สิบ ล้านเรียกว่าเป็นยูทูบเบอร์สาวสวยที่มีชื่อเสียงโด่งดังเพียงชั่วข้ามคืนสำหรับสาวหยาดพิรุณ ปูลนที่หลังจากเจ้าตัวได้ออกมา cover เพลงว่างแล้วช่วยโทรกลับของสาวลิเดียสารันรัตน์จนทำให้สาวหยาดพิรุณมีงานในวงการเข้ามาไม่หยุดล่าสุดสาวหยาดพิรุณได้ออกมาโพสต์ภาพบ้านหลังแรกที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองพร้อมลงแคปชั่นว่าประหยัดอดออมมาทั้งปีในที่สุดวันนี้ก็มาถึงซื้อบ้านหลังแรกในราคา สิบ ล้านบาทเป็นอีกหนึ่งความฝันอันยิ่งใหญ่ว่าก่อนอายุ สามสิบ จะต้องมีบ้านหลังเล็กๆเป็นของตัวเองและวันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วภูมิใจมากปลอที่รีบซื้อเพราะ หก มิถุนายนนี้จะ สามสิบ แล้วบ้านหลังนี้อยากเลือกจากดีไซน์ทำเลและขนาดที่ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปเป็นบ้านที่ไม่ได้แค่อยู่อาศัยแต่กำลังจะเป็นที่ผลิตผลงานที่ถ่ายทำรายการเพื่อมอบความบันเทิงให้แฟนๆได้รับชมอยากจะไม่มีทางได้เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เลยถ้าขาดแรงสนับสนุนจากบุคคลเหล่านี้ขอบคุณครอบครัวและเพื่อนๆที่คอยแนะนำขอบคุณโบ เอส ไอ เอส ที เอ เอส ไอ ที่อยู่เคียงข้างในทุกเหตุการณ์ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านที่ไว้วางใจขอบคุณแฟนๆที่คอยติดตามและให้กำลังใจหยาดมาโดยตลอดขอบคุณทุกท่านจากใจจริงนะคะตอนนี้บ้านดูโล่งๆเพราะยังไม่ได้ตกแต่งเลยฝากติดตามรายการ แฮชแท็ก Home Tour ดูพัฒนาการบ้านหลังนี้ไปพร้อมๆกันนะคะว่าตกแต่งเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงใครมีคำแนะนำเรื่องการตกแต่งบ้านและการเลือกเฟอร์นิเจอร์หรือสนใจอยากสนับสนุนสามารถคอมเมนต์หรือ inbox มาได้เต็มที่เลยนะคะยินดีมากๆและขอบคุณล่วงหน้า แฮชแท็ก Home Sweet Home แฮชแท็ก บ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจริง แฮชแท็ก นกน้อยทำรังแต่พอตัว แฮชแท็ก เปิดบ้าน แฮชแท็ก หยาดพิรุณท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ